ค่ะ
ที่สายจากคุณปราณีจากเชียงรายก่อนครับ
สวัสดีค่ะคุณปราณีคะ
สวัสดีค่ะ
เชิญเลยครับถามว่า
ถามว่าในกรณีที่ธนาคารเขา ให้ขายทอดตลาดแต่เราขยายมาเรื่อยๆ ทีนี้มันหมดสัญญาอายุสัญญาที่เราจำนองกับธนาคาร ธนาคารเขาก็เลยอยากจะให้เราปิดนะคะแล้วเราไม่มีเงินแล้วก็ลูกเราก็ไม่สามารถรับภาระหนี้จากเราได้ ทีนี้อยากจะให้
เขาฟ้องเขา คือธนาคารอันนี้เป็นหนี้อะไรครับหนี้บ้านหรือหนี้อะไร
เป็นหนี้ค่ะสร้างบ้าน
หนี้สร้างบ้านกับธนาคารอะไรครับ
ธนาคารออมสินสาขาแม่สายเชียงรายค่ะ
เป็นเงินเท่าไหร่ครับ
ตอนนั้นยอดหนี้ประมาณ 800,000 แต่ตอนนี้ยอดหนี้จริงๆเหลือ 580,000 แล้วก็มันจะมีดอกเบี้ยที่เราตอนนั้นเราปรับโครงสร้างอะไรมันจะเหลืออยู่ประมาณ 201,000 อะค่ะ รวมแล้วมันจะเป็นประมาณเกือบ 800,000
คือออมสินได้ฟ้องแล้วแต่ว่ายังฟ้องและบังคับนะครับฟ้องบังคับแต่ว่ายังไม่ได้ขายทอด
ค่ะ ขายทอดตลาดแล้ว
เอาขายแล้วด้วยเหรอแล้วมีใครมา
ขายแล้ว อืม
ขายแล้วแต่ขยายเราขยายได้เรื่อยๆมาจนถึงตอนนี้แล้วค่ะ
ซื้อไปอ่ะหรือแบงค์ซื้อ เดี๋ยวคำว่าขายแล้วเนี่ยมีใครซื้ออ่ะแบงค์ซื้อหรือว่า
อ๋อยังคือเราไประงับขายทอดตลาดแล้วค่ะ
แล้วคุณก็มาผ่อนกับธนาคารธนาคารก็ให้โอกาสใช่ไหม
ค่ะ
ทีนี้พอให้โอกาสแล้วก็ตอนนี้ก็ไม่ไหวอีกใช่ป่ะครับ
ไม่ใช่ไม่ไหวค่ะแต่คืออายุสัญญาที่เราไปจำนองกับธนาคารมันหมดปีนี้ค่ะ
แล้วยังไงทีนี้
แล้วทีนี้เขาก็บอกว่าให้เราไปหาคนมาซื้อทีนี้เราก็จะใช้ลูกสะใภ้แต่ทีนี้ลูกสะใภ้เขาก็ เหมือนว่าเขาจะอยากไปทำให้พ่อแม่เขา แล้วทางลูกเราก็เขาทำงานเป็นลูกจ้างเขาไม่มีไม่เหมือนไม่มีเครดิตอะค่ะธนาคารเขาก็
ไม่เอา
ไม่ให้ค่ะ พี่ก็เลยบอกว่าอยากจะให้ธนาคารเนี่ยเขาขยายเวลาให้เราได้ไหมเพราะว่าเราพอจะมีจ่ายไปได้เรื่อยๆค่ะ
จ่ายเดือนเท่าไหร่ละตอนนี้
ตอนนี้จ่ายเดือนละ 8,000
ก็ยังจ่ายอยู่ใช่ไหม
ค่ะจ่ายทุกเดือนเพราะว่า ก็ธนาคารเขาบอกว่าถ้าไม่จ่ายเขาจะขายทอดตลาดเลย
โอเค ทีมงานต่อบังคับคดีจังหวัดเชียงรายให้ผมหน่อยได้ไหม ติดต่อบังคับคดีจังหวัดเชียงรายไปพบบังคับคดีจังหวัดเชียงรายเพื่อให้เขาเชิญออมสินมาเจรจากันอีกรอบหนึ่งอะ
อ๋อ
นะครับใช่ใช่ต้องเชิญมาเจรจากันอีกรอบหนึ่ง นะครับถ้าว่าฟังดูคุณเองก็มีความสามารถในการชำระหนี้ได้เดือนละ 8,000 ใช่ไหม
ค่ะ
ออมสินก็ไม่น่าจะใจจืดใจดำถึงขั้นว่าจะต้อง บังคับยึดไปขายทอดตลาดนะเพราะเขายังผ่อนไหวอยู่นะ 8,000 นะถ้าเขาไม่ไหวเลยขาด
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ก็เยอะอยู่นะ
ทิ้งแล้วเนี่ยนะ
ค่ะ
คุณขาดส่งมาบ้างไหมที่ผ่านมาเนี่ย
ไม่ขาดเลยค่ะตั้งแต่ปี60ไม่ขาดเลยค่ะ
ผ่อนมาตลอดเลยใช่ไหม
ค่ะ
แล้วคู่สัญญานี่คุณปราณีเองหรือเปล่าครับ
มีแฟนคือเป็นตำรวจตอนนี้เป็นข้าราชการบำนาญค่ะ
เกษียณแล้วทีนี้พอเกษียณแล้วปั๊บเนี่ยมันกลายกับว่าเราก็สูงอายุแล้วแล้วยังผ่อนไม่หมดเพราะฉะนั้นเขาก็อยากจะให้คนอื่นมารับสภาพหนี้แทนทำสัญญาใหม่
อืม
ค่ะ
แต่ปรากฏว่าลูกเราก็มันคุณสมบัติไม่ได้นะเงินก็ไม่พอ
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้ถ้าตราบเท่าที่
ทีนี้ถ้าเป็นลูกสะใภ้เคยไปถามธนาคารออมสินแล้วค่ะทีนี้แกจะมีปัญหาตรงที่ว่าแกติดเครดิตบูโรตรงไอเป็นหนี้ของบัตรเครดิตประมาณ 200,000
ไม่เป็นไรแล้ว ไม่ต้องใช้ลูกสะใภ้อะเอาตัวเราเนี่ยตอนนี้ก่อนเนี่ยนะ
เนาะค่ะค่ะ
ทีนี้เรายังมีหลักทรัพย์อื่นไหมที่ดินอื่นเรามีบ้างไหม
ไม่มีค่ะ
ไม่มีเลย
ค่ะมีอันเนี้ยที่จะเก็บไว้ให้ลูกให้หลานนะคะ
เดี๋ยวลองทีมงานต่อกับบังคับคดีจังหวัดเชียงรายนะต่อดูนะ
ค่ะ
แล้วก็ถ้าไม่ได้ยังไงเนี่ย ถ้าโทรไม่ติดหรือท่านไม่สะดวกท่านติดงานอะไรเงี้ยเดี๋ยวจะส่งเรื่องให้บังคับคดีให้คุณปราณีไปพบผู้อำนวยการบังคับคดีจังหวัดเชียงรายใช่ไหมคุณขึ้นศาลจังหวัดเชียงรายใช่ป่ะ
ค่ะค่ะ ค่ะ
ไปที่นั่นแหละไปที่เดิมมาแหละเคยแล้วเคยไปเจรจากับที่บังคับคดีไหม
ไปมาครั้งหนึ่งตอนนั้นที่ไปถามว่าธนาคารเขายื่นขยายเวลาให้ไหมแค่นั้นค่ะ
โอเค
อืม
โอเคแสดงว่าคุณรู้แล้วไปที่เดิม
ค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวเราประสานท่านผู้อำนวยการ
กรมบังคับ
บังคับคดีจังหวัด
ที่เชียงราย
เชียงรายให้
ค่ะ
นะเดี๋ยวทีมงานเราประสานอยู่ถ้าวันนี้ไม่ได้แต่คุณจะไปได้วันไหนคุณบอกเลย
ไปได้ตลอดค่ะ
วันจันทร์ที่สอง
วัน จันทร์แล้วกันนะหรือจะไปวันนี้
วันจันทร์
ไปวันจันทร์ดีไหมคะ
ไปวันจันทร์ดีกว่าไปวันจันทร์สัก
ค่ะ
ช่วงเช้า
10 โมง
ค่ะ
วันจันทร์10 โมงนะเดี๋ยวเราประสานให้นะ
ค่ะค่ะ
ไปพบผู้อำนวยการบังคับคดีจังหวัดเชียงรายนะให้ท่านช่วยเชิญธนาคารออมสินมาเจรจาอีกรอบหนึ่งเพราะว่าผมฟังดูแล้วคุณก็ยังผ่อนอยู่ไม่ขาดหายนะ
ค่ะ ค่ะ
ใช่ค่ะ
เพียงแต่ธนาคารออมสินก็ต้องกลับมานั่งคิดว่าคุณน่ะเป็นรัฐ
ค่ะ
ธนาคารของรัฐนะ ไม่ใช่ธนาคารของเอกชนเป็นธนาคารของรัฐแล้วก็ต้องมีหน้าที่ช่วยประชาชนแล้วเขายังไหวแล้วคุณจะไปรีบบังคับอะไรเขาอ่ะ
อืม
เอาเถอะที่ผ่านมาเขาก็ให้ความอนุเคราะห์มาแล้วนะแต่ผมก็คิดว่า ท่านก็ต้องดูเป็นคนๆไปรายๆไปนะ
เป็น
ว่าถ้าเขาขาดหายไม่ชำระเลยเนี่ยอันนี้ค่อยว่ากันไป
ใช่ค่ะ
แต่ว่าถ้าเขายังส่งได้ส่งอยู่ส่งได้ส่งอยู่สักวันหนึ่งเขาอายุมากสมมติ70
ค่ะ
80ไปแต่ลูกเขาอาจจะเติบโตขึ้นมาแล้วก็มารับตรงนี้
ค่ะ
ค่ะ
ก้อนนี้แทนพ่อแม่ได้มันก็น่าจะให้โอกาสเขาอะ
ค่ะ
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 ก็ยังเรียกว่าความประพฤติอะเนาะหรือว่า
ใช่
วินัยอย่างที่ท่านอธิบดีบอก
เพียงแต่ลูกเขายังไม่โตพอที่จะมีรายได้ที่จะสามารถจะมารับหนี้แทนพ่อแม่ได้ซึ่งพ่อแม่อยากเอาบ้านหลังนี้เป็นทรัพย์ให้กับลูกถูกไหม
ใช่ค่ะ
เอางั้นนะพี่ปราณีนะเดี๋ยวประสาน
ค่ะ ค่ะ
บังคับคดีจังหวัด ได้ไหมติดงานติดต่อได้แล้วยัง ต่ออยู่ใช่ไหม โอเคเอาพี่ปราณีไปรอหลังไมค์ก่อน
ค่ะ
นะเดี๋ยวประสานให้นะ
ค่ะค่ะค่ะ ค่ะ